หรือเปล่าจะได้เอาน้องมาหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อตอนนั้นก็ยังเรายัง
ใช่ ก็
พี่บอยก็กำลังถอดใจว่าเมียคงจะไม่ไม่ไม่เดินหน้ากับเราหรอกแต่เนี้ยไปแล้วแต่ไม่ได้บอก
ก็ยังงง
ไม่หมายถึงผมถอดผมไม่เอาแล้ว
ผัวหรือว่า ถอดเออถอดแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมคิดว่าแอนไม่เอาผมรู้ว่าแอนไปเต็มเต็มแล้วแต่ผมไม่เอา
เออเออคุณไม่เอา
ผมไม่เอาหนึ่งผมกังวลกับเรื่องแบบคือผมก็เข้าไปอ่านเนาะ
คุณกังวลอะไรเอาเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
คือผมก็ก็ก็อยากได้แหละแต่มันก็จะมีอีกใจหนึ่งที่มันมีความรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราก็เราก็ดีอยู่นะเราทำงาน
ให้สัมภาษณ์นั่นแหละอืม
ครับเหมือนที่ให้สัมภาษณ์นั่นแหละแล้วทีเนี้ย ผมก็เข้าไปหาข้อมูลในในพันทิปบ้างในเว็บไซต์ที่เขาถามตอบกันเรื่องการแลกประสบการณ์เรื่องการรับบุตรบุญธรรม
เออ ค่ะ
บ่แม่นผมบ่ได้คิดอย่างเดี
อืม
ผมเข้าไปดูทุกวันผมไม่ได้นอนเลย
เขาหาข้อมูลเออ
ครับผมบ่ได้นอนเลยผมก็เข้าไปฟังเข้าไปเบิ่งคนเล่าประสบการณ์ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีแหละ แล้วที่นี่ผม
อืม
ผมก็ล่าสุดก่อนที่จะไปรับน้องเนี่ยผมก็ยังคุยกับแอนอยู่แอนเราทบทวนกันใหม่ไหม
เออ
พี่หนูตั้งใจมากแล้ว
อืม
หนูบ่อยากเสียความตั้งใจไหม
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ เราไม่มีใครรู้อนาคตใครหรอกแม้กระทั่งเราหรืออนาคตของทุกคนไม่มีใครรู้มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่หนูเชื่อว่าถ้าเราทำดีมันก็คงดีเอาโอเคถ้างั้นเรารับมาเราจะไม่เสียใจกับเรื่องนี้นะแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่คาดหวังกับลูกคือเราจะไม่ไปทุกข์ใจสำหรับ กำลังที่เขาเข้ามาในชีวิต
อืม
และเราอ่ะเจอคนมาเยอะถ้าถามมาบ่ย่านเสียใจบอก ผมเสียใจมาเยอะมากกับคนกับหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิต
แมน ถูก
วันนี้การที่เราจะเอาใครเข้ามาสักคนในชีวิตเราก็ต้องคิดมากพอสมควรแหละ
ค่ะ
ครับก็เลยเอาโอเคทำเมียวางสั่นแล้วเอาเฮากะตกลงรับ
รับก็วันนั้น
รับเราก็มาหาแนวทางเขาเนี่ย
ค่ะ
หาแนวทางว่าทำยังไงมันถึงจะถูกต้อง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อ๋อ
ปรึกษาท่านปรึกษาท่าน
ปรึกษาก่อนแล้วทีนี้
ครับ
ใช่
ถึงจะเราบินไปในวันที่บินไปปรึกษาท่านแล้วท่านก็บอกว่า
ครับ ปรึกษาท่านแล้วก็บอกขั้นตอน
มันมี ขั้นตอน
ขั้นตอนก็คือ ตอนนี้คือเด็กเป็นสิทธิ์ของกลางเพื่อที่จะจะจะรอรับผู้
จะหาผู้ปกครองอยู่
โอ้
หาคนอุปการะอยู่แล้ว
แล้ว เขาอ่ะเขาตั้งใจเขา
คนลุกอีกแล้ว
ครับ
ตั้งใจที่จะหาคนที่มาอุปการะลูกเขาตั้งนานแล้วแต่ว่าคือคือพอได้ได้ได้ไปก็ไม่ผ่านคนนี้ก็เช็คก็ไม่ผ่านอะไรเงี้ยคือคือเขาก็พูดบอ
เออ
มันต้องมีเกณฑ์ใช่ไหมครับ
กว่าหลายมันหลายคนแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะมันมีเกณฑ์
แต่แบบคือคือก็ลองก็ลองมาถามเราดูว่าเราโอเคไหม
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเฮากะเออเอาเอาไปแน่เอาไปเฮ็ดเอาไปเลี้ยงแน่จังซี่แหมคือแบบเพิ่น
ครับ
อืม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 
บ่ไหวเพิ่นบ่ไหวอีหลีจังซี่นะ
ก็ ครับหลังจากที่โทรปรึกษาไอและแม่เขาพาไปเจอผมในวันแรก
แอนก็ไปเนาะวันนั้น
ครับ ก็ก็ไปด้วยกันครับครับไปด้วยกันแล้วทีนี้ก่อนหน้านั้นผมก็ให้หลวงตาที่อยู่วัดนั้นนะไปสืบว่าครอบครัวนี้เขาเป็นยังไงเขามายังไงเขาเป็นใคร
แอนไปไหมไปด้วยกัน อ๋อ โห ต้องเจาะก่อนเนาะ
ครับหลวงตาก็ได้ไปเจอกับครอบครัวของของเด็ก
ค่ะ
พอตาก็ไปเห็นก็เอ็นดูก็ส่งข้าวส่งน้ำให้ทุกวันหลวงตาเลี้ยงไว้รอนะลูกบอยครับแอนต้องมาเอาเด้อ
เพราะพี่บอยฝากฝังไว้ว่าให้แอนนี่หน่อยดูหน่อยดูดูดูว่าเเป็นยังไงลักษณะยังไงใช่ไหม
ครับ ครับผม คือเขาบ่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมหยังดอกลูกบ่ต้องกังวลกับครอบครัวของเขา เขาตั้งใจที่สิเอาให้บอยกับแอนเลี้ยงไปเลย บาดที่นี่ผมก็เลยนัดรับ ก็มีพยานมีระดับศาสตราจารย์มานั่งอยู่ใน
ใช่ค่ะ โอ้ คุณก็
ใช่ใช่
คุณถือว่าทั้งสองเนี่ยเขาเขาเหมือนทำการบ้านทุกอย่างเลยเขาไม่ได้หลับได้นอน
ครับ
คือคือทุกอย่างมันจะต้องมันจะต้องถูกต้องมันจะต้องมี
มีแม้กระทั่งสักขีพยาน
ครับ
พยานมันจะ
มีศาสตราจารย์ไปสักขีพยาน
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนั้นมีใครไปอีกพี่บอย
เอ
ครอบครัว
ครอ่
อ
เรา
บครัว
ต่อหน้าหลวงพ่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะมีหลวงปู่เจ้าอาวาสนั่งอยู่ แล้วก็จะมีท่านศาสตราจารย์ที่เป็น ที่คุ้นเคยกับเรานั่ง
ค่ะ
แล้วก็มีครอบครัวของแอนก็มีแม่แอน
ค่ะ
แล้วก็
แม่ก็ไปแม่แต๋มไป
แม่ของผมพี่สาวผม แม่แตนกับแม่รักไป
พี่แตนไปแม่แตนไป
ครับ ก็เลยเราก็คุยกันทุกอย่างนั่นแหละในในอนาคตคือเราตอนตอนนี้คือเรามารับลูกนะ
ค่ะ
ลูกไร้เดียงสาเด็ก เราคิดว่าเราก็จะ ตั้งใจเลี้ยงให้ดี
ค่ะ
ยายกับแม่บ่ต้องเป็นห่วง เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้หวังหยังขอแค่แบบรับเอาลูกไปเลี้ยง เพิ่นบ่ได้มาขายลูก เพิ่นบ่ได้มาหาผลประโยชน์แล้วเพิ่นก็บ่ได้อยากหยังอยากได้หยังกับกับแอนกับบอย ขอให้เอาลูกไป เพิ่นยอมตัด เพิ่นยอมตัดบ่ไปยุ่งไปเกี่ยวอิหยังก็ว่าไปคือคืออันนี้คือเฮาสิเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมแล้วก็การเจรจากันตาม
ค่ะ
ตาม ผมก็บอกว่าแม่คุณแม่คุณยายผมบ่แม่นคนใจดำเด้อแต่ว่าผมเฮ็ดงาน ผมกับแอนเฮ็ดงานแล้วมันอยู่ในสังคมบางสิ่งบางอย่างคือมีหยังคือเฮาเว้ากันให้มันจบอยู่หม้องนี้ แต่ผมเอาลูกไปเลี้ยง ผมก็ตั้งใจสิเลี้ยงให้ดี แล้วก็สักมื้อหนึ่งเขารู้ผิดชอบชั่วดี ผมก็จะให้เขากตัญญูกับผู้ให้กำเนิดเขา ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็จะบอกเขาอยู่แล้วว่าแม่ที่แท้จริงของเขาคือใคร
อืม
แต่วันนี้มืออื่นมือฮื้อหรือเขาปีสองปี ถึงจะบอกว่าเขาเป็นลูกบุญธรรม เด็กก็ไม่รู้หรอกคำว่าลูกบุญธรรมมันหมายความว่ายังไงใช่ไหมครับ
เออ น่า
ถึงเราจะบอกว่าเขาเป็นลูกแท้ๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อกับแม่นี่ หมายความว่ายังไงเขาไม่รู้เขาต้องโตมากพ่อเราก็จะ เล่าให้เขาฟังด้วยเหตุผล เมื่อเขามีความคิดที่เรารู้สึกว่าลูกคงพร้อมแล้วแหละ ที่จะรับฟังเรื่องพวกนี้เราถึงจะเล่าแม่นแม่นสมมติว่าอยู่ปห้าปหกเนี่ยเสือเลยก็ยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่ว่าคำว่าลูกบุญธรรมนี่คือหยัง
ค่ะ